สวัสดีนะคะ FC ทุกท่าน อยู่กับจ้องเจ๊จงนะคะ ตั้งแต่นิเคนะวันที่ 27 ไม่ได้ลงอีกเลยเสาร์อาทิตย์ ไม่ได้ลง มันไม่มีเวลานะคะ FC วันจันทร์พยายามลงทุกวันทุกวันนะคะ แต่ทีนี้แบบด้วยความที่แบบ ไม่มีเวลาเลย อ่ะเรามาดูเช้านะคะเช้าปกติ เช้าวี เช้าปกติเช้าวีนะคะ ไอ้บ่ายปกติวีนะ อันนี้วี เช้าปกติวีปกติไอ้วีเช้าโอ้โห อ่ะมาอะไร มานะคะ มาเช้า18นะปกติ VIP มา10 21เด้งนะคะให้2กับ1บ่ายอีกนะคะเข้ารอบปกตินะ นี่นะคะ FC 21เต็มเต็มนะ83ไม่มีเนาะ นี่ค่ะ เด้ง เด้งเด้ง นี่นะ เจ๊จงเขียนผิดเขียนผิด ก็เลยแก้นะ นี่นะ มาเลยต่อ ใครอยากเข้ากลุ่มกับเจ๊จงได้นะคะ FC แอดไปที่ ID Line นะ แอดไปที่ ID Line นะเดี๋ยวเขียนลงก่อน ID Line เขียนใส่นี่ ชัดอยู่เนาะ ID เจ๊จงว่าเจ๊จงเขียนหนังสือตัวใหญ่อยู่นะแต่ทำไมบางคนบอกว่ามองไม่เห็นน่ะ ถ้ามองไม่เห็นนะบางคนเขาเขียนเล็กกว่านี้อีกนะ S T A D E E นี่ D ใหญ่ๆเลย นี่นะคะ นี่ มีสองกลุ่มนะคะ นี่ นี่ นี่นะคะ add ID ไลน์เจ๊จงไปเลยนะคะ สองกลุ่มเป็นทรัพย์ร่ำรวยคอยบริการนะคะ FC สองกลุ่มมีทรัพย์ร่ำรวยคอยบริการ ถ้าชอบยังไงก็เข้าได้นะคะ หรือว่าท่านใดที่มีแนวทางในการเสี่ยงโชค เจ๊จงมีทรัพย์ร่ำรวยนะคะ มีลิงก์ทรัพย์ร่ำรวยมาแปะให้นะคะ เป็นผู้สนับสนุนช่องเจ๊จง ท่านใดชอบก็ add ID ก็เข้ากลุ่มได้ หรือว่าจิ้มลิงก์ แบบแนวทางเป็นของตัวเองเลยอ่ะแบบมีแนวทางแล้วแบบจับจองแนวทางได้เลยนะคะ ปกติ เอา นี่นะคะ นี่นะ เน้นรูดนะจ๊ะ นี่เน้นรูดนะคะ FC เช้าบ่ายนะ ขอบคุณนะทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ จุ๊บจุ๊บรับรับบ๊ายบาย